iPad Air หรือ iPad Gen 11 ดี ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดยังไงก็คิดไม่ตกใช่ไหมคะ วันนี้อ่ำรวบรวมข้อมูลเพื่อมาช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจกันค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย หลายๆคนคงจะชั่งใจนะคะ เวลาที่จะต้องซื้อ iPad สักเครื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีสเปคที่หลากหลายอยู่พอสมควรนะคะ แล้วเครื่องไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุดค่ะ แอมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยชั่งใจในเรื่องนี้นะคะ ว่าจะเลือก iPad ธรรมดา หรือว่าจะขยับไปเป็นรุ่น Air เลยนะคะ วันนี้แอมก็เลยรวบรวมข้อมูลค่ะ ที่คุณควรจะต้องพิจารณาในแง่ของการใช้งานนะคะ ไม่ใช่แค่แง่ของสเปคอย่างเดียวค่ะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เพื่อนๆในการตัดสินใจในการซื้อค่ะ ซึ่งเรื่องแรกเลยนะคะ ที่คุณควรจะต้องพิจารณาก็คือการใช้งานด้านหน้าจอค่ะ การใช้งานหน้าจอเรื่องแรกนะคะ จะเป็นในเรื่องของขนาดของหน้าจอค่ะ ซึ่งสเปคของ iPad Gen 11 และ iPad Air จะมีทั้งขนาดหน้าจอที่เหมือนกัน และขนาดหน้าจอที่ต่างกันค่ะ ก็คือให้เข้าใจง่ายๆก็คือ iPad Air อย่างตระกูล M3 มี 2 ขนาดด้วยกันค่ะ ก็คือขนาดที่เป็นขนาดหน้าจอ 11 นิ้วนะคะ ซึ่งจะมีขนาดใกล้เคียงนะคะกับตัว iPad Gen 11 ที่มีขนาด 11 นิ้วเช่นเดียวกัน แต่ว่า body เขาจะเหลื่อมๆกันเล็กน้อยค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับ iPad Air M3 ก็คือขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ หน้าจอเรื่องถัดมานะคะจะเป็นในเรื่องของสเปคที่ให้มาทำให้รูปแบบการใช้งานของหน้าจอเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ อย่างตัว iPad Air นะคะจะมาพร้อมกับจอ Liquid Retina ค่ะ ที่มาพร้อมกับขอบเขตสีที่กว้างแบบ P3 นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอที่มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนบริเวณหน้าจอ จอของเขานะคะจะมีความแนบชิดสนิทกับตัวกระจกนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีผลมากๆ เวลาที่เราใช้ในด้านของการวาดภาพหรือว่าการสเก็ตภาพค่ะ เวลาที่เราลงลายเส้นไปนะคะ ตัว Apple Pencil ของเราจะแนบลงไปกับตัวหน้าจอเลย ลากไปเนี่ยลายเส้นก็คือชิดกับตัว Apple Pencil ของเราเลยนะคะทำให้เวลาวาดรูปหรือว่าสเก็ตภาพ สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นค่ะ ส่วนจอของตัว iPad Gen 11 นะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอ Liquid Retina ค่ะ สีของเขาจะเป็นสี sRGB นะคะ ไม่มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อน และจอของเขาจะมีแกประหว่างตัวหน้าจอกับตัวกระจกเล็กน้อยค่ะ ถ้าโดยปกติแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานที่มีความจริงจังมากอย่างเช่น การแต่งภาพทำสีที่มีความละเอียดมากๆนะคะ หรือว่าเป็นในด้านของการนำ iPad มาวาดภาพที่มีความจริงจังสุดๆเลย ต้องการลง detail รายละเอียดของภาพมากๆนะคะ ลองมองเป็นตัว iPad Generation ที่ 11 ก็ได้ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่เหมาะมากๆสำหรับการจดโน้ตนะคะ หรือว่าการใช้เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยให้ชีวิตคน productive มากขึ้น จดโน้ตทำงานทำ Presentation ต่างๆนะคะ คือต้องบอกว่า iPad Generation ที่ 11 นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนมานะคะ แต่คุณก็ยังมี option ในการนำเครื่องไปติดพวกฟิล์มลดแสงสะท้อนเพิ่มเติมได้ หรือว่าเป็นฟิล์มที่เป็นฟิล์มกระดาษแบบนี้ก็สามารถติดได้ค่ะ แต่ก็อย่าลืมว่าหลังจากที่ติดฟิล์มพวกประเภทฟิล์มกระดาษไปแล้วเนี่ย บางทีนะคะหน้าจอของคุณอาจจะมีแสง drop หรือว่าสีสัน drop ลงเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้มากมายจนเกินไปขึ้นอยู่กับชนิดของฟิล์มที่คุณเลือกใช้งานด้วย ว่ามีคุณภาพสูงประมาณไหนค่ะ ทีนี้ในด้านของการจดโน้ตธรรมดาทั่วๆไป ถ้าคุณใช้งานแค่นี้นะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของ gap ระหว่างหน้าจอ ที่มันจะไม่ได้แนบสนิทเหมือนกับในรุ่นของ iPad Air เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะในแง่ของการใช้งาน เพราะแอมเคยได้ลองใช้งานตัว iPad Generation ที่ 11 ไปแล้วนะคะ จดโน้ตได้อย่างคล่องมือค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้งานได้ง่ายลื่นไหลนะคะ เขียนได้ smooth มากๆค่ะ หัวข้อที่2นะคะก็จะเชื่อมต่อมาจากหัวข้อแรกค่ะ ที่แอมบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่จดโน้ตเฉยๆ ลองดู Gen 11 ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสาย creator อยากแนะนำให้เป็น iPad Air ขึ้นไปนั่นเอง เพราะว่าเขาจะรองรับการใช้งานร่วมกับ Apple Pencil ที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งในหัวข้อ 2 นี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Apple Pencil นั่นเองอย่างในตัว iPad นะคะ ตัว Generation ที่ 11 ค่ะ จะรองรับการใช้งานนะคะ ร่วมกับ Apple Pencil USB Type C ค่ะ และ Apple Pencil 1 ค่ะ ซึ่งในแง่ของการใช้งานนะคะ Apple Pencil USB Type C จะถูกออกแบบมาให้ใช้ได้หลากหลายรุ่นนะคะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่ไม่ได้มีฟังก์ชันรองรับแรงกด หรือว่าฟังก์ชันพิเศษนะคะ ที่เหมือนกับในกลุ่มของ Apple Pencil ตัว Pro นั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณอยากจะวาดภาพด้วย iPad Gen 11 ค่ะ คุณก็สามารถใช้ Apple Pencil 1 ได้ แต่ฟังก์ชันเยอะๆ แบบ Apple Pencil Pro จะไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าคุณจดโน้ตเฉยๆ ซื้อแค่ Apple Pencil USB Type C ก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวนี้ค่ะ แต่สำหรับใน iPad Air นะคะ อย่างตระกูล M Series ค่ะ ก็จะรองรับนะคะปากกา Apple Pencil USB Type C สามารถใช้งานได้ค่ะ และ Apple Pencil ตัว Pro ก็สามารถใช้งานได้กับรุ่นนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ส่วนตัวของแอมนะคะ แอมคิดว่าถ้าคุณซื้อ iPad Air แล้วซื้อ Apple Pencil ตัว Pro ไปเลยนะคะ จะใช้งานได้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะก็รองรับการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่หลากหลายมากขึ้น อย่าง Procreate เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แรก ๆ อยู่แล้วค่ะ Good Note ปัจจุบันก็รองรับ support การใช้งานร่วมกับ Apple Pencil ตัว Pro แล้วนะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันมากมายค่ะ รองรับแรงกดด้วย ถ้ายกตัวอย่างฟังก์ชันที่น่าจะได้ใช้งานกันบ่อยๆนะคะ ก็คือการบีบตัวปากกาเพื่อเรียก palette ขึ้นมา มันทำให้การใช้งานของเราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น ยิ่งถ้าเป็นสายครีเอทีฟสาย creator ที่จะต้องวาดภาพทำภาพต่างๆนะคะ ตัวนี้ยิ่งเข้ามา support การทำงานของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทีนี้มาพูดถึงข้อที่ 3 ค่ะ จะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพด้านการใช้งานนะคะ อย่างในตระกูล iPad Air M Series ค่ะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับชิป M อยู่แล้วนะคะ ยิ่งในรุ่นที่เป็น M3 นะคะ จะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีความเร็วแรงกว่าชิป A16 ที่อยู่ใน iPad Gen 11 อย่างชัดเจนมากๆค่ะ คุณสามารถทำงานที่มีความซับซ้อนได้เลยนะคะ อย่างเช่นทำงานที่มี layer หลากหลาย layer ซ้อนกันอยู่นะคะ หรือว่าเป็นการตัดต่อที่มีการใส่เอฟเฟกต์เยอะๆค่ะ รวมทั้งในแง่ของการ Export วิดีโอระดับ 4K ก็สามารถทำได้smooth ลื่นไหลไม่มีปัญหาเลยค่ะ รวมทั้งในเรื่องของการรองรับ Apple Intelligence นะคะ ชิป M Series จะรองรับการใช้งานในด้านนี้อยู่แล้ว การรองรับการใช้งาน Stage Manager ค่ะ ก็ทำได้อย่าง smooth ลื่นไหลมากๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับชิปที่เร็วแรงนั่นเอง และในเรื่องของการต่อจอแยกค่ะ ตระกูล Air M3 สามารถต่อได้สูงสุดอยู่ที่ 6K แบบ 60 Hz นะคะ สามารถใช้งาน Stage Manager กับจอนอกได้ด้วยค่ะ สำหรับประสิทธิภาพของ iPad Gen 11 นะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปตัว A16 ซึ่งเป็นชิปที่เคยอยู่ในโทรศัพท์มือถือมาก่อน แต่ว่าก็นำมาใส่ใน iPad รุ่นนี้นะคะ แน่นอนว่าเรื่องประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้เร็วแรงเท่ากับในกลุ่มของ M Series นะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถใช้งานในด้านของการเรียน การจดโน้ต การทำ Presentation ได้อย่างลื่นไหลมากๆค่ะ ถ้าคุณใช้งานแค่นี้นะคะ จริงๆ เครื่อง Gen 11 เนี่ยก็สามารถเอาอยู่ในด้านนี้ได้เลยค่ะ รวมทั้งในแง่ของการตัดต่อนะคะ สามารถตัดต่อคลิปสั้นๆ ได้ ยกตัวอย่างเช่น คลิปลง Reel นะคะ หรือว่าคลิปลง TikTok ทำได้แน่นอนค่ะ รวมทั้งสามารถตัดต่อไฟล์ที่เป็น 1080p ได้อย่าง smooth ลื่นไหลค่ะ ในแง่ของการรองรับ Apple Intelligence นะคะ ด้วยความที่ตัวนี้มาพร้อมกับชิป A16 ค่ะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้งานในด้านนี้ได้ เพราะว่าจะต้องเป็นชิปตั้งแต่ A17 Pro เป็นต้นไปถึงจะสามารถใช้งานได้นั่นเองค่ะการต่อจอแยกนะคะของ iPad Gen 11 นะคะ สามารถต่อจอแยกได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 60 Hz ค่ะ แต่ว่าจะเป็นการต่อแบบในโหมดที่เป็น Mirroring Mode นั่นเอง ซึ่งการต่อจอแยกมีผลในแง่ของการตัดสินใจอย่างไรบ้างนะคะ แอมจะบอกข้อแนะนำไว้ให้เลยนะคะ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราแค่ทำ Presentation เฉยๆค่ะ ต่อจอเป็น Mirror ขึ้นไปค่ะ ใช้งานแค่นั้นนะคะ แล้วก็เลื่อนหน้าจอสไลด์ไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ใช้แค่ Gen 11 ก็พอค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเหมาะกับการทำ Presentation หรือว่าการใช้ในด้านของการเรียนมากๆค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นติวเตอร์ค่ะ ที่จะมีการต่อหน้าจอขึ้นโจทย์ขึ้นไป แต่ว่ามีการทำงานอยู่หลังบ้านด้วยเป็นแอปพลิเคชันอื่น แน่นอนว่าคุณต้องใช้งานกับ Stage Manager ค่ะ และเป็นการใช้งาน Stage Manager ร่วมกับการต่อจอนอกออกไปด้วยนะคะ แน่นอนว่าตัวเครื่องควรจะต้องเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพที่เร็วแรงค่ะ ฉะนั้นในกลุ่มของ iPad Air ค่ะ แอมมองว่าน่าจะเหมาะกับสายของอาจารย์ สายติวเตอร์มากกว่านั่นเอง ข้อต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของคีย์บอร์ดและระบบเชื่อมต่อค่ะ คีย์บอร์ดนะคะของในรุ่น iPad Air ค่ะ จะรองรับการใช้งานตัว Magic Keyboard นะคะ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีความใกล้เคียงกับคีย์บอร์ดของตัว Mac มาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีตัว trackpad ให้เราใช้งานค่ะ แล้วก็ยังมีข้อต่อแม่เหล็กค่ะ ในแง่ของการถ่ายโอนข้อมูลนะคะ ก็คือตัว iPad Air เขาจะมาพร้อมกับ USB 3 นะคะ ที่จะถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะ ยิ่งถ้าเป็นไฟล์ภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอที่มีความหนักประมาณหนึ่งค่ะ บน iPad Air เนี่ยก็จะส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วมากๆค่ะ ส่วนในรุ่นของ iPad Gen 11 นะคะ จะรองรับตัวคีย์บอร์ดที่เป็น Folio Keyboard ค่ะ คีย์บอร์ดตัวนี้จะมี trackpad มาให้เราใช้งานนะคะ ไม่ได้มีไฟส่องสว่างที่ปุ่มเหมือนกับในตัว Magic Keyboard นะคะ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ จะมาพร้อมกับพอร์ต USB 2.0 ค่ะทำให้เวลาถ่ายโอนข้อมูล ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ที่มีขนาดหนักมากๆนะคะ อันนี้จะเห็นความต่างเลยว่า iPad Air จะทำได้ดีมากกว่าค่ะ เรื่องต่อมามาพูดถึงลำโพงและไมค์ที่ให้มาพร้อมกับทั้ง 2 รุ่นนี้กันบ้างนะคะ โดยทั้ง 2 รุ่นนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอที่เป็นลำโพงคู่ และมีไมค์คู่มาให้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นรูปแบบการใช้งานในด้านของการประชุมวิดีโอคอลหรือว่าการคอลออนไลน์เรียนออนไลน์ ต้องบอกว่าไม่แตกต่างกันเลยสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ ใช้งานได้smooth มากๆ และไมค์ก็มีคุณภาพที่ดีมากๆค่ะ แต่ส่วนตัวของแอมนะคะ คิดว่าถ้าเป็นการใช้งานในด้านของความบันเทิงค่ะ ด้วยความที่หน้าจอของ iPad Air จะมีสีสันที่ดูสวยมากกว่านะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณภาพของลำโพงแอมรู้สึกว่าเขาให้คุณภาพเสียงที่ดีมากกว่าตัว iPad Gen 11 เล็กน้อยค่ะ ฉะนั้นก็จะมีจุดเด่นในด้านของความบันเทิงที่มากกว่าค่ะ โดยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยากเน้นสายความบันเทิง ดูหนังฟังเพลง ดูพวกซีรีส์ต่างๆ ด้วย และมีงบประมาณถึงนะคะ แอมก็แนะนำให้ลองเล่นเป็นในกลุ่มของ iPad Air ค่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าใครจะเหมาะกับการใช้งานเครื่องไหนบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยตั้งงบประมาณมาเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ แล้วก็อยากได้งบจำกัดหน่อย แน่นอนว่า iPad Gen 11 เนี่ยจะเป็น iPad ที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามาพร้อมกับงบประมาณที่ไม่แรงมากจนเกินไปนะคะ อย่างใน iPad Generation ที่ 11 ความจุ 128 GB ค่ะ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ใช้งานทั่วๆไป ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมออนไลน์ จดโน้ตทำ Presentation นะคะ แล้วก็ตัดต่อเล็กๆ น้อยๆ เล่นโซเชียลมีเดียซึ่งแอมคิดว่าก็ครอบคลุมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนที่ใช้งานแค่นี้ค่ะ การเลือก iPad Gen 11 เนี่ยต้องถือว่าไม่มีปัญหาในแง่ของการใช้งานแน่นอน แต่ว่าถ้าเป็นน้องๆนักเรียนนะคะ ที่บอกว่ามีไฟล์วิดีโออยู่ในตัวเครื่องค่อนข้างเยอะ อยากจะอัปเกรดในส่วนของ ROM เพิ่มเติม ก็จะมีรุ่นที่เป็นโมเดล 256 GB ให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้ด้วย แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการใช้งานที่จริงจังมากขึ้น วาดจริงจังนะคะ มีการตัดต่อค่ะ ใช้งานในด้านของสายครีเอทีฟมากๆนะคะ ใช้งานร่วมกับ Stage Manager อย่างคนที่เป็นติวเตอร์หรือว่าอาจารย์สอนมหาลัยอย่างที่แอมบอกไปนะคะ ว่าจะมีการฉายแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นจอ และมีการทำงานอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นคนที่ทำงานในด้านนี้อยู่แล้วนะคะแอมขอแนะนำเป็นตระกูล iPad Air นะคะ M Series ตั้งแต่ความจุนะคะอยู่ที่ 256 GB ขึ้นไป จะเหมาะสมกับการใช้งานของคุณมากๆค่ะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานเยอะ แต่ว่ามีงบเยอะอยู่พอสมควรนะคะ การที่เราจะเลือกเป็นกลุ่มของ iPad Air เลยก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ผิดค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัว Pad OS ค่ะ ที่มาพร้อมกับ iPad ปกติแล้วจะได้รับการอัปเดตค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ ตัวเครื่องเองก็ค่อนข้างทนสำหรับการใช้งานต่อไปอีกหลาย ๆ ปีค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้ใช้งานครบทุกฟังก์ชัน แต่ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้ใช้ก็ได้ ถ้ามีงบถึงซื้อสเปคเผื่อไว้ก็จะได้ตัวเครื่องที่ทำงานอะไรได้หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลนะคะในการตัดสินใจในการเลือกว่าคุณจะเลือกเป็น iPad Gen 11 หรือว่าตระกูล iPad Air ที่เป็น M Series ดีนะคะ ซึ่งวันนี้แอมก็รวบรวมมานะคะ เป็นข้อมูลที่ปกติแล้วเวลาแอมไปเลือกซื้อ iPad ค่ะ หลักๆที่แอมนำมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ใช้ในการตัดสินใจในการซื้อนั่นเอง เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วยเพื่อนๆได้นะคะ เวลาที่เราจะต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่มาใช้งานให้เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีตัวเลือกไหนตอนที่ตัดสินใจซื้ออีกนะคะ ก็สามารถเข้ามาแชร์ไอเดียหรือว่าประสบการณ์ตอนที่ซื้อผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะแอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย สวัสดีค่ะ